ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เรื่องราว ของคน ของโลก มันอยู่ที่นิสัย อยู่ที่ความฝึกฝนอยู่ที่การฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง ฝืนจิตฝืนใจตัวเองนะเรียกว่าภาวนาพัฒนา ถ้าปล่อยตามใจตัวเองนั่นแหละ นะ มันนั้นเขาไม่เรียกมาฝึกหรอก พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยสำคัญเป็นตัวอย่าง แม่ชีเขาทำกับข้าวเนี่ยเขายิ่งเหนื่อยทำตีสองตื่นเนี่ยมันต้องตื่นเช้า นอนดึกพระกรรมฐานน่ะนะ ฮะ ตื่นตีหนึ่งตีสองเนี่ยลุกขึ้นมานะ เดินจงกรมนะ ไม่เดินก็นั่งภาวนา นะแม่ชีเขาตื่นตั้งแต่ตีสองนะ ทำกับข้าวถวายจังหันเป็นหนี้เขานะจะบอกให้ เป็นหนี้ญาติโยมเขานะ เขาประเคนยกใส่ก้าวใส่หัวนะ บวชมาแล้วมีบุญนักหนาหรือไง บวชมาแล้วมันทำชั่วชั่วยิ่งกว่าเขาอีกอ่ะ นะ บอกให้ มันไม่ได้อยู่ที่บวชหรือไม่บวชนะ มันอยู่ที่จิตที่ใจ นะ จิตใจมันนะ งดงามด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยความเสียสละด้วยจาคะ นี่ มันก็น่ากราบน่าไหว้ นะ พระเจ้าพระสงฆ์ เอาไปพิจารณาดูนะขอให้พวกเรา นะ มีหิริโอตตัปปะรู้จักละอายแก่ใจ ไม่ใช่กินแล้วนอนนอนแล้วกอนแล้วนินเลยนะกินแล้วนอนตั้งความเพียรนะ โยมก็ยังมีโอกาสได้ทานนะ ถ้าเราเนี่ยระวังนะ เป็นหนี้เป็นสินเขาตายไปเป็นเปรตเลยนะมันเป็นเปรตแต่ยังไม่ตายอ่ะ เป็นไหมเปรตเนี่ยมันชอบอยู่วัดก็คือพระที่มาบวชที่ไม่ขี้เกียจสันหลังยาวนี่แหละ ฮะไม่มีศีลมีธรรมนี่เลยฮะ เห็นไหมโบราณอีสานเขาบอก โตบุญนั่น หัวดำคนการ โตบาปนั่นหัวโล้นห่มผ้าเหลือง นะ โยมเขามีศรัทธา ใส่บาตรทำทานนะ แต่พระเรามาอวดดี ว่ากูเนี่ยบวชแล้วมีบุญแหละบวช3 วัน 7 วันนี่มีบุญแล้ว นะ จำไว้ บุญเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการบวชนะ อยู่ที่ความประพฤติ อยู่ที่จิตที่ใจ ถ้าบวชมาแล้วมันยังทำชั่วอยู่เนี่ยนะ มันก็กลายเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผีเหมือนกันนะ จำไว้ โอ้ยสมัยก่อนหลวงตาเนี่ยตื่นไม่ทันกูหรอก กูมาวางบาตรปูอาสนะตั้งแต่ตี 1 ตี 2อ่ะ ทุกวันเนี้ย เห็นมาขอให้ไม่ให้หลวงตาทำหลวงตาก็ทำตามไม่ใช่ อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยหลวงตาเนี่ยปูคนเดียวเลย ตื่นไม่ทันหลวงตาหรอกนะ นะ ความดีนี่นะ ถูศาลาขัดห้องน้ำนะ นี่เป็นวัดที่ดีที่งามของพระเรา นะ ของผู้มีความเจริญนะ มีกำลังนะมีกำลัง ได้ทำความดีความงามเพื่อคนอื่นเพื่อศาสนา นี่มันงามตรงนี้หน้ากราบหน้าไหว้ นะ นะไม่ได้อวดตัวเองนะ แต่บอกให้ หลวงตาเนี่ย ไม่มีใครตื่นทันหรอกสมัยอยู่ถ้ำภูมวย ฮะ แต่พระไม่เยอะพระ10 กว่ารูป เณรด้วย หลวงตาเนี่ยทำแต่เช้าเลย เขาตื่นตี 2หลวงตาตื่นตี 1เพื่อจะมาทำแย่งกันทำความดีนะ อันนี้พากันแย่งกันขี้เกียจ ใจแบบนี้ใจใช้ไม่ได้ ต้องมีความละอายแก่ใจมีหิริโอตตัปปะ นะกินข้าวคนอื่นเขา ญาติโยมเขา มันค่อยเป็นผู้เจริญ นะ ตื่นขึ้นมาภาวนามีศีลมีธรรมแผ่เมตตา จิตใจเจริญพรหมวิหารสี่เนาะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นเห็นไหม มันค่อยเรียกว่าผู้เจริญในธรรมผู้เจริญในทางศาสนา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ศาสนานี้ จะมาหมดเพราะเราอ่ะ เราจะมาเป็นอันติมะบุคคลมาเป็นคนสุดท้ายของศาสนาเป็นผู้ทำลายอ่ะ นะ ลองคิดให้ดีนะ มาแก้ไขมาด่าตัวเองมั่งไม่ใช่ไปด่าคนอื่น ใจตัวเองต้องฝึกเอาเองฝึกฝนตัวเองนะ ด่าตัวเองนี่อย่าไปด่าคนอื่นนี่ด่าลงหัวใจเนี่ยเห็นไหม ใจตัวเองแท้ๆ ไม่ฝึกแล้วจะทำยังไงอ่ะ ฮะ เสียเวลาเกิดมาเป็นมนุษย์นะ พบพระพุทธศาสนาพบคำสอนอันประเสริฐนี้รีบขวนขวาย ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองไม่รู้จะตายวันไหน นี่ฝึกตายก่อนตาย นะ ชาตินี้ไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีนี่มันต้องแบบนี้นะ ซัดมันเข้าไปเลยไม่ต้องไปสนใจ นะ สนใจ ไปตามใจตามกิเลสเลยนะ ขัดใจนี่แหละขัดกิเลสสวนกระแสของใจตัวเองเอาชนะใจตัวเองชนะทั้งโลกทั้งปวงจำไว้ไม่ได้เอาชนะคนอื่นนะ หลวงตาก็เชื่อมจิตให้ไม่ได้แล้วนะ มีแต่ค้อนนี่แหละจะตีหัวมัน เชื่อมไม่ได้แหละตีหัวเราได้ นะพระขี้เกียจเนี่ยนะ วันนี้ตีซะหน่อยไม่ได้ตีมาหลายนานแล้ว ตีมันพระวัดเราเนี่ย เห็นไหม ประชุมกันเนืองนิดนี่ประชุมกันบ่อยๆนะ มีอะไรก็ พึ่งพาอาศัยกันมีน้ำจิตน้ำใจ นะ พากันพูดปรารภความเพียรนี่ ถึงเป็นผู้เจริญเนาะ
ครับหลวงตาครับมีคำถาม จากคุณอัศยาครับ FC จาก แคลิฟอร์เนียอเมริกาครับเจ้าค่ะ อยากถามหลวงตาว่าใจอยากบวชปฏิบัติธรรม แต่สามีเศร้ามาก จะบาปหรือไม่ที่ ทิ้งเขาไปบวชเจ้าค่ะ
ไม่บาปหรอกงั้นพระพุทธเจ้าก็บาปเลย นางพิมพาเนี่ย พระพุทธเจ้าไปบวชเนี่ยเป็นบ้าเลยแหละ จริงไหม จะบาปไหมล่ะ พอปฏิบัติบวชแล้วปฏิบัติธรรมะ จนสำเร็จเข้าถึงอรหัตผลพระองค์ก็ตามไปโปรดอยู่เห็นไหม จนนางพิมพาบรรลุเข้าถึงอรหัตผลเหมือนกันเห็นไหม มันอยู่ด้วยกันนี่แหละมันบาป มีแต่กิเลสสมหัวมันอยู่เนี่ย จริงไหมล่ะ มันจะเศร้าได้สักกี่วันเดี๋ยวก็หาเมียใหม่แล้วกูว่า เห็นไหม ผัวแม่ชีคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเมียมาบวชเนี่ยกอดขาร้องห่มร้องไห้ ฮะ กอดเสื้อเมีย เมียมาบวชยังไม่ถึงปีเลยมีเมียใหม่แล้ว ฮะ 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 เห็นไหม มันรักจริงที่ไหนล่ะ กูก็ไม่รู้นะอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยที่พูดเนี่ย แม่ชีคนไหนก็ไม่รู้ล่ะนะ ทำท่าทำทางร้องห่มร้องไห้ กอดขากูด้วยนะ อยากได้เมียคืนว่างั้น ตอนนี้มีสองมีสามหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ <laughs> โอ้ยใจมันไม่ได้แน่วแน่ขนาดนั้นเขาเรียกใจไม่เป็นไม่ตั้งมั่นใจแบบใจนุ่นนะใจมันต้องตั้งมั่น เห็นไหม แน่วแน่เขาเรียกว่าใจที่เป็นสมาธิใจที่มีศรัทธาเนาะ มันมาเถอะมาบวช
ตาครับคำถามจากคุณปูดาวันแสงกระจ่างครับกราบเรียนถามหลวงตาเจ้าค่ะ เห็นเวลาความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยเฉยแล้วแต่ยังรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ยังเป็นตัวเราอยู่ค่ะต้องทำยังไงถึงจะเห็นว่า
มันจะ
ไม่มีตัวเราเจ้าค่ะ
ไม่ต้องทำยังไงเพราะมึงคิดว่าเป็นตัวเราหรอกมันก็เลยเป็นถ้ามึงดูเฉยๆมันก็ไม่เป็นหรอกนะ อยู่เนี่ยอยู่ก็รู้เนี่ยรู้อะไรก็รู้สักแต่ว่ารู้เนี่ย เห็นไหม อย่างแม่ชีสึกไปเมื่อวานเนี่ยนะ สึกไปเมื่อวานเนี่ย หลวงตายังไม่อยากให้กลับบ้านหรอกอยากให้อยู่ก่อน แต่กลับบ้านน่ะถ้าไปโดนสักดอกนี่หายเลย นะ จริงเสื่อมเลย เนี่ยเขาเรียกปฐมฌาน ปฐมฌานปฐมแปลว่าเบื้องต้น นักภาวนาเนี่ยเข้าไปสู่ปฐมฌานหรือเรื่องต้นเนี่ยนะปฐมแปลว่าต้นแปลว่าเริ่มต้น นะจะเกิด นิมิตมั่ง เกิดกุศลสังกัปปะมั่ง ว่างเข้าไปเดี๋ยวก็เห็นพญานาคไปยึดเอาพญานาคก็เป็นพญานาค นะ เห็นพระอินทร์ไปยึดก็ว่าตัวเองเป็นพระอินทร์แหละ นะ เห็นเทวดาเห็นนนยึดเข้าไปยึดในการเห็นนั่นแหละบ้าเลยทีเนี้ย สิ่งที่เห็นน่ะ เห็นจริง นะเขาเห็นจริงๆแต่สิ่งที่เห็นน่ะมันไม่จริง เรียกว่านิมิตนะ เนี่ยไปยึดเอาเลยเอาละ ไปยึดภพยึดชาติละ เห็นไหมไปหลงรักทนายอัศวินเข้าไปเห็นไหม ภพชาติ นี่สะโดนดอกหนึ่งก็หายเพราะเสื่อมไง แต่ถ้ายังไม่โดนก็จะเฉยอยู่เงี้ยเห็นไม่ชีเลิศไหม โอ้โห นะเห็นโน่นเห็นนี่เก่งหลงเข้าไปในการเห็นการปรุงการแต่ง ของจิตนะเขาเรียกว่า วิปลาส กับความเห็นวิปลาสความเชื่อวิปลาส เห็นไหมทุกวันนี้ที่มันสอนกันอยู่เนี่ยนะโลกจิตนะจำไว้เป็นโลกของจิต วิปลาสเป็นการเห็น ต้องไปรักษา ด้วยสติด้วยปัญญานะ เห็นไหม ทำยังไงก็ไม่หาย มีทางเดียวก็ให้ผัวมันมารับไป กูก็เลยบอกผัวมันนะมึงจัดการมันนะหายเลยแหละ นะ เพราะฌานเสื่อมสมาธิฌานตัวนี้เสื่อมไปมันก็เลิกกลับมาปกตินะ โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยนี่พ่อใหญ่ดอนกับครูบาสิทธิ์เนี่ย คู่กันเลยแหละ โน่นไปพูดกับต้นไม้อยู่นั่นนะ เทวดาไง พรหมชั้นนั้นชั้นนี้ พูดบ้าอยู่คนเดียวนั่นแหละ นี่ แล้วเขาเห็นจริงนะ เดินอยู่ทั้งคืนน่ะนะนี่จับศึก2 ครั้งแล้วนะครูบาสิทธิ์ 3 ครั้งเนี่ยบทครั้งที่3ค่อยหาย ต้องแก้ต้องไขตัวเองอ่ะต้องแก้ต้องไขพวกนี้ก่อนหลวงตาแต่เขาจะอยู่หรืออยู่ไม่อยู่ก็เรื่องของเขาแต่หลวงตาไม่อยากปล่อยไปในสภาพเนี้ย ไม่ใช่บ้าแล้วจะทิ้งกันไม่ใช่ต้องแก้ต้องรักษา นะ แต่มันสำคัญที่ว่าคนไข้ไม่ยอมกินยาไม่เชื่อแพทย์นี่สิ มันยากตรงนี้ ไม่ยอมรักษาไม่ยอมกินยาเนี่ย
ครับจากคุณปัญญานนท์ทรงกฎสกุลครับ ผมมีปัญหาให้หลวงตาตัดสินให้ทีครับ ผมมีปัญหากับแฟนเรื่องนิพพาน แฟนบอกใช้เรียกตอนเป็นก็ได้ส่วนผมบอกใช้เรียกตอนตาย หลวงตาตัดสินให้ทีครับ
ฮะ อะไรนะ
มีปัญหากับแฟนเรื่องนิพพานครับ แฟนบอกใช้เรียกตอนเป็นก็ได้ส่วนผมบอกให้เรียกตอนตายครับ
โอ้ให้กูตัดสินได้เลยฟันธงเลย มันถูกทั้งสองคน นะนิพพานน่ะ ก็เป็นมีชีวิตอยู่เข้าถึงอรหัตผลเรียกว่านิพพาน นะ ที่จริงนิพพานน่ะเป็นตอนตายก็ได้ไม่ใกล้จะตาย ก็เข้าถึงนิพพานก็ได้มันถูกทั้งสองคนนะ ถ้าไปยึดเอาว่าต้องตายเท่านั้นก็เป็นสัตตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าไปยึดเอาตอนเป็นเท่านั้น ก็ไม่ใช่เป็นสัตตทิฏฐิเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะ
ครับหลวงตาจากคุณอุไรวรรณเกียรติสิริโชคครับ หลวงตาช่วยขยายความกายในกายเวทนาเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมให้หน่อยค่ะ
ถ้าแบบพระสิ้นคิดง่ายๆกายในกายกายหนึ่งคือตัวนี้คือรูปคือธาตุสี่กายหนึ่งคือกายลม ลมหายใจเข้าออกเรียกว่ากายนะ นั่นนี่กายในกาย ส่วนเวทนาในเวทนา เวทนาหนึ่งก็คือเวทนาทางกาย เวทนาหนึ่งคือเวทนาทางจิตนะ นี่ จิตในจิตเนี่ยจิตตัวหนึ่งคือจิตตสังขารจิตตัวหนึ่งคือจิตของพุทธะนะ ส่วนธรรมในธรรมไม่ต้องพูดถึงถ้าเข้าถึงตัวนี้แล้วนะก็จะไปเห็นธรรมข้างนอกและธรรมข้างในเนาะธรรมข้างในก็คือ มโนกรรมนี่แหละนะเห็นความคิดเห็นความปรุงแต่งนะ เห็นอุปาทานเห็นระบบของปฏิจจสมุปบาทและว่าธรรมแต่ธรรมภายนอกก็คือ ธรรมทั่วไปเหมือนคนทั่วไปคือธรรมของโลกนะเห็นไหมโลกของธรรมกับโลกของโลกมันก็ต่างกันสมัยนี้ มันมั่วมันเอาโลกมาตัดสินธรรมนะ เอาธรรมไปตัดสินโลกนะ มันเลยไม่รู้มั่วซั่วนะ ธรรมก็คือธรรมโลกก็คือโลกเนาะ ถ้าคนมีธรรมจริงๆอยู่ในโลกก็ไม่ติดโลกนะ ไม่ติดอะไรทั้งนั้นแหละนะไม่คล่องเนาะ วันนี้หลวงตาก็ไม่รู้พูดอะไรมั่งนะ พูดสัพเพเหระก่อนที่พระชีพระเจ้าพระสงฆ์กำลังพิจารณาอาหารก็พูดทุกวันเนาะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆนะผู้ร่วมหุ้นส่วนบุญวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะทุกท่านหวังว่า จะทำสติเจริญจะทำมรรคเจริญให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ทุกๆคนสาธุการด้วยธรรม รับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปรรโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวาทนาสี ริสะนิจังบุทธาปจาอิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ